โอเคครับมาต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากนะครับ เพราะว่าตลอดมาเนี่ยเราจะทำคลิปเกี่ยวกับการเจาะลึกหุ้นรายตัว การจัดพอร์ต หรือไม่ก็พูดเรื่อง finance ทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ว่าปรากฏว่าพอผมไปย้อนดูคอมเมนต์คลิปเก่าๆเนี่ยกลายเป็นว่ามีหลายๆคนเนี่ยขอเข้ามาเรื่อง ETF เนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจว่าคนอาจจะไม่ได้สนใจเรื่อง ETF มากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ซับซ้อนมาก หรือว่าเป็นเรื่อง basic หลาย ๆ ช่องเนี่ยอาจจะทำกันแล้วมั้งนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ไปตามเท่าไหร่เนาะ ปรากฏว่าผ่านไป 3 เดือนก็ยังมีคนขอ 4 เดือนก็ยังมีคนขอนะครับ คลิปล่าสุดที่เราพูดเรื่องหุ้น Google เนี่ยก็ยังมีคนขอเรื่อง ETF นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละที่จะให้เพื่อนๆรอแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทุกช่องเนี่ยแม่งคิดเหมือนผมหมดเลยครับว่าเฮ้ย ETF เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาก็คงไม่มีคลิปออกมาสักทีนะครับ ผมก็เลยตั้งใจที่จะทำคลิปนี้ออกมาเนาะเป็น Top 3 หุ้นตัว ETF นะครับว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยผมจะต้องเลือก ETF เข้าพอร์ตเนี่ยผมจะเลือกตัวไหนเข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวเนาะไม่ได้แนะนำให้ใครลงทุนนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครหรืออะไรก็ตามที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ถ้าเกิดผมนึกยี่ห้อนึกแบรนด์อะไรออกผมก็พูดได้เลย เพราะว่าผมไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ ก็มาพูดกันแบบตรงๆ real ๆแค่นั้นเองนะครับอ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเรา recap สั้นๆเนาะว่าไอ้ ETF เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เราไล่ไปทีละ step เนาะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราอยากลงทุนเนี่ยเราอยากลงทุนในบริษัทดีๆ เราก็ต้องซื้อหุ้นโดยตรงใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมีหุ้นบางอย่างที่เราเข้าไปซื้อไม่ได้นะครับ เช่นสมมติว่าเราจะไปซื้อหุ้นแคนาดา ซื้อหุ้นอินเดีย ซื้อหุ้นจีน หรือว่าซื้อหุ้นทีเดียว1,000ตัวอะไรเงี้ย ถามว่าทำได้ไหมเนี่ยมันก็อาจจะได้แต่มันคงยากมากๆนะครับ ไม่คุ้มกับเวลาที่จะเสียไป มันก็เลยมีบริษัทเนี่ยออกมาให้บริการนะครับ ว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาเงินมาฝากที่ฉันเดี๋ยวฉันไปลงทุนในแคนาดาจีนอินเดีย หรือว่าไปซื้อหุ้นทีเดียว1,000ตัวให้นะครับ คุณกดคลิกเดียวก็ได้เลยนะครับ สิ่งนี้เรียกว่ากองทุนนะครับ แต่ว่ากองทุนเนี่ยมันก็ต้องแบบไปเปิดบัญชีแยก หรือไม่ก็แบบมีเวลาทำการซื้อขายมี ระยะเวลาซื้อปุ๊บต้องรอ 3 วันกว่าจะเข้าพอร์ตคือมันต้องรอมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันอาจจะไม่ได้smooth มากขนาดนั้นนะครับเขาก็เลยอัปเกรดตัวกองทุนออกมา ให้สามารถซื้อขายได้เหมือนหุ้นนะครับ แต่ว่าหลากหลายเหมือนกับกองทุน สิ่งนั้นเนี่ยก็เลยเรียกว่า ETF นั่นเองนะครับ ซึ่งความต่างอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราลงทุนผ่านกองทุนในไทยเนี่ยมันก็จะได้เปรียบเรื่องของภาษีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลงทุน ETF เนี่ย อันนี้เราพูดถึง ETF ต่างประเทศแล้วกันเนาะเขาก็จะตีว่าเราเนี่ยเหมือนกับได้กำไรได้ปันผลจากตัวหุ้นต่างประเทศเลย ตรงนี้ก็จะเสียภาษีที่ค่อนข้างแพงกว่าการลงทุนผ่านหุ้นไทยหรือว่ากองทุนไทยโดยตรงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแนะนำถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องภาษีเนี่ยลองย้อนไปดูคลิปภาษีเต็มๆได้เดี๋ยวผมให้ลิงก์การ์ดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ จะได้ไปดูง่ายๆเนาะอ่ะพอเราเข้าใจแล้วว่า ETF คืออะไรนะครับ ผมจะมา list top 3 ของผมให้แล้วกัน ตัวแรกนะครับยังไง ผมว่าไม่ว่าผมจะพูดอีกกี่สิบปีนะครับ ผมก็จะให้กลุ่มนี้อยู่ดีนะครับ ก็คือกลุ่ม S&P 500 ETF ครับ ซึ่งไอ้ตัว ETF ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เสมือนกับว่าเราไปลงทุนหุ้น top 500 ของอเมริกานะครับ อันนี้มันน่าเบื่อแน่นอนนะครับ แต่ผมก็ยังให้มันเป็น top 1 อยู่ดีนะ เพราะว่ามันพิสูจมานานแล้วนะครับว่า performance ดี ค่าธรรมเนียมถูกนะครับ จ่ายปันผลให้เราด้วยนะ จ่ายนิดหน่อยถือว่าเป็นค่ากาแฟให้เรา ก็ค่อนข้าง work นะครับ ซึ่ง 3 ตัวที่ผมคิดว่าดีในกลุ่มของ S&P 500 นะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับเนาะ ตัวแรกเนี่ยก็คือ VOO นะครับ VOO VOO นะครับ ตัวที่2เนี่ยก็คือ SPY นะครับ SPY แล้วก็ตัวที่3เนี่ยก็คือ IVV นะครับ ผมว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะจบไวนะก็เข้าเนื้อเนื้อเน้นๆ แล้วก็จบกลับบ้านเลยดีกว่านะ VOO SPY แล้วก็ IVV เนี่ย3 ETF ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปซื้อขายได้เหมือนหุ้นอเมริกาทั่วไปเลย ช่องเราเนี่ยใครที่ใช้ Dime อยู่แล้วก็search ซื้อได้เลยนะครับเนาะซึ่ง 3 ตัวนี้เนี่ยมันลงทุนในหุ้น top 500 ของอเมริกา ผมว่าเหมือนกันเลยนะครับพูดว่าเหมือนกันเลยก็ได้ แค่มันต่างกันที่แบบยี่ห้อ อารมณ์เหมือนแบบคุณไปซื้อหุ้นผ่านแบงก์กรุงเทพไปซื้อหุ้นผ่านแบงก์อะไรกสิกร ไปซื้อหุ้นผ่านอะไรอะ แบงก์ม้วนๆชื่ออะไรวะ SCB อะไรอย่างนั้นนะครับเนาะก็ต่างกันที่แบรนด์แล้วก็ต่างกันเรื่องค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับ ซึ่งไอตัว VOO เนี่ยจะจ่ายค่าธรรมเนียมต่อปีนะครับอยู่ที่ 0.03%นะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับเนาะเพราะว่านอกจากตัวกองทุนตัว ETF เนี่ยถ้าเกิด performance ดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูค่าธรรมเนียมด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่า performance ดีแต่ค่าธรรมเนียมแพงเกินเนี่ยอันนี้ผมตัดทิ้งนะครับไม่เอาเนาะซึ่ง 0.03%เนี่ยสำหรับผมถือว่าถูกมากนะครับแบบในไทยเนี่ยที่เท่าที่ผมเห็นแล้วมันถูกที่สุดนะน่าจะเป็นของฝั่ง SCB E-Class นะครับคิดปีละ 0.11%ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 0.11%ต่อปีนะครับ ก็เทียบเป็นเงินก็สมมุติว่าคุณลงทุน 1 ล้านบาท ปีหนึ่งก็เสียล้านละ 1,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาลงทุนอันนี้แทนเนี่ยก็จะเสียล้านละ 300 บาทต่อปีนะครับ เห็นไหมว่าค่าธรรมเนียมต่างกันนิดหน่อยเนี่ยเฮ้ยปีหนึ่งมันก็ประหยัดไปได้หลายบาทนะครับเนาะซึ่งสิ่งที่อาจจะต้องเสียมาแทนเนี่ยก็คือเรื่องของภาษีอย่างที่พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับ แต่ว่าใน 3 ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวหนึ่งที่ค่าธรรมเนียมแพงกว่าเพื่อนนะครับก็คือ SPY นะครับตัว SPY เนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.09 นะครับ อันนี้มันก็เลยเป็นคำถามสำหรับผมนะครับว่าเฮ้ย แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยกูจะไปซื้อ SPY ทำไมวะในเมื่อเรามีของเหมือนกันแต่ถูกกว่าใช่ไหมก็หลาย ๆ เจ้านะครับก็บอกว่า SPY เนี่ยมันอยู่มานานกว่า มีความน่าเชื่อถือมากกว่า มีสภาพคล่องมากกว่านะครับ เท่าที่ผมฟังทั้งหมดเนี่ยผมว่านะ ผมตัดอันเนี้ยทิ้งนะครับ เพราะว่าเรื่องสภาพคล่องเนี่ยเอาจริงๆ ผมว่าเม็ดเงินของเราเนี่ยในมุมมองของคนรายย่อยคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าสภาพคล่องของตัว VOO แล้วก็ IVV เนี่ยเพียงพอมากๆแล้วนะครับยกเว้นว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ฟังอยู่เนี่ยจะเป็นแบบ เจ้าของกองทุนขนาดใหญ่หรือเพื่อนๆมีนามสกุลรอธไชลด์อะไรอย่างเงี้ยไอ้2ตัวนี้ก็อาจจะไม่เพียงพอต่อเม็ดเงินของเพื่อนๆ อาจจะต้องไปลองดู SPY นะครับแต่ว่าโอเคผม assume ว่าทุกคนเป็นคนทั่วไปแล้วกันนะครับ2ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ค่าธรรมเนียม 0.03%เนี่ยถือว่าค่อนข้างแฟร์นะครับซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะจ่ายปันผลให้เราด้วยนะครับประมาณปีละ 1-2%นะครับ อ่ะ 1-2%เนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรียบง่าย basic นะครับค่าธรรมเนียมถูกนะล้านละ 300 บาทต่อปีนะแล้วก็ได้ปันผลมากินขำๆด้วยประมาณ 1-2%นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะเลือก ETF ตรงนี้นะครับผมอาจจะไปใช้บริการของ SCB E-Class ให้ครบ 1 ล้านบาทแรกก่อนเนาะเพราะว่าค่าธรรมเนียมของไทยแล้วเนี่ยอยู่ที่ 0.11%ใช่ไหมก็แพงกว่ากันประมาณสักปีละ 700 บาทนะแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยคือเราได้ประโยชน์เรื่องของภาษี สมมุติว่าเพื่อนๆลงทุนอยู่นะครับแล้วเกิดมีเหตุที่ต้องรีบใช้เงินด่วนอย่างเช่นต้องเข้าโรงพยาบาลต้องพาอะไรไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยอยู่ดีๆผมก็มีอีเวนท์ที่ต้องไป work and travel อะไรเงี้ยต้องใช้เงินด่วน ถ้าเกิดว่าเราลงทุนในฝั่งของไทยเนี่ยขายออกมาก็ไม่ต้องเอาเงินไปแบ่งให้รัฐบาลใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนแบบผ่านต่างประเทศ ETF อะไรเงี้ยขายมาคุณก็ต้องแบ่งเงินให้รัฐเขานะครับผ่านรูปแบบของภาษีนั่นเองอ่ะอันนี้ตัวแรกนะครับคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะมีข้อมูลเรื่องของค่าธรรมเนียมกับปันผลที่แถมมาให้ด้วยเนาะตัวที่2นะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับก็คือตัวของ SCHD ครับ อ่ะไอตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เน้นลงทุนในหุ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็จ่ายปันผลสม่ำเสมอ แล้วก็ผมเนี่ยเพิ่งไปรู้มานะครับจากเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ด้านล่างนี่แหละว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย SCHD เนี่ยมีการปรับพอร์ตบ่อยพอสมควรนะครับปีนึงเนี่ยอาจจะปีละครั้ง 2 ครั้งเอาแบบที่เป็นตัวใหญ่ๆเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ SCHD เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรายการหุ้นที่เขาไปถือหุ้นในบริษัทต่างๆนะครับแต่ละบริษัทเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ผมมองว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับอาจจะมีบางตัวที่ผมไม่ชอบเท่านั้นเอง ซึ่ง SCHD เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยมี 2 ข้อนะครับอันแรกเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียมของมันเนี่ยถือว่าถูกนะครับอยู่ที่น่าจะ 0.06%ครับ ประมาณนี้ไม่ต่างกันมากนะครับ ส่วนปันผลเนี่ยตัวนี้จะได้เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น 3-4%เลย แปลว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากลงทุนระยะยาวนะครับ แล้วก็อยากที่จะมีกระแสเงินสด ให้ตัวเองไว้กินกาแฟเที่ยวคาเฟ่อะไร whatever นะครับ กินข้าวพาแฟนพาพ่อไปกินข้าวก็ได้นะไอตัว SCHD เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากกว่าตัวด้านบนนะครับ ซึ่ง SCHD เนี่ยเป็นกองทุนที่อ่ะเรียกว่าเป็น ETF ก็ได้เนาะเป็น ETF ที่มีปันผลด้วยนะครับ แต่ว่า performance ระยะยาวเนี่ยก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างดีเลยนะครับ เฉลี่ยปีนึงเนี่ยโตประมาณสัก 8-90% เนี่ยถือว่าสวยๆเลยนะครับนะแต่ว่าข้อเสียของ SCHD ที่ผมเจอเนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่า list หุ้นทุกตัวเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ชอบทุกตัวมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะชอบทุกตัวถูกไหมครับมันก็พยายามคัดมาตัวที่เข้าเกณฑ์เข้าตาของผู้จัดการกองทุนเขานะครับซึ่ง สิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือ SCHD เนี่ยเป็น choice เริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับใครที่แบบอยากเริ่มต้นลงทุนสายปันผลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเหมือนกับคุณซื้อ starter pack นะครับแพ็คเริ่มต้น พอเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยอ๋อเวลาเราซื้อหุ้นมันต้องกดยังไง ปันผลเข้ามาเข้าทางไหนเข้าบัญชีไหนใช่ไหมได้ปันผลมาเอาไปจ่ายภาษียังไง อันนี้เราจะเริ่มเรียนรู้แล้วสักพักนึงเนี่ยเราจะเริ่มสนใจนะครับว่าไอ้กองทุนนี้เนี่ยมันไปลงทุนในหุ้นปันผลตัวไหนบ้างที่ผมดูเนี่ยก็จะเป็นพวกหุ้น MO หุ้นโค้กอะไรพวกนี้ใช่ไหมมีแอปวีอะไรเงี้ยสมมุติว่าใครชอบสายยาอะไรมันก็มีพอมีบ้างนะซึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆลงไปสักพักนึงเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้คุณบริหารให้เราก็ได้ เราเริ่มมีความรู้มากขึ้น เราก็อาจจะมาจัดพอร์ตปันผลของเราเองก็ได้ อย่างหลายๆคลิปของผมเนี่ยก็หยิบมาจาก SCHD เนี่ยมานั่ง craft เอาเองนะครับเนาะเพราะว่าหุ้นของเขา 100 ตัว 500 ตัวอะไรเงี้ยเราอาจจะชอบจริงๆแค่ 10 ตัวเราก็มาทำเองก็จะประหยัดตัวของค่าธรรมเนียมไปด้วย แต่จะให้เราเริ่มต้นลงทุนวันแรกเนี่ยเรามานั่งคัดหุ้นเอง 10 ตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งโคตรยากนรกเลยนะครับ คุณอย่าไปแนะนำให้ใครแบบนี้นะคือไม่เท่าที่ผมประสบการณ์ส่วนตัวนะ ไม่มีใครได้เริ่มลงทุนนะครับ เพราะว่ามันยากจริงๆ จนมันท้อไปก่อน อันนี้เป็น starter pack ที่ผมว่า make sense มากๆแล้วนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมไม่แพงด้วยนะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบไม่ได้ต้องการกระแสเงินสดเข้าตัวนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าการที่เราได้ปันผลมาเนี่ย เราอาจจะเสีย ภาษีนะที่จ่ายใช่ไหม15%ถ้าเกิดว่าคุณเอากลับเข้าไทยเนี่ย คุณก็ต้องเอามายื่นภาษีอีก มันก็จะยุ่งยากกว่า สู้คุณไปลงทุนข้างบนอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะให้พอร์ตของคุณเนี่ยเติบโตแบบทบต้นทบดอกได้รวดเร็วกว่านะครับอ่ะ ตัวต่อมาครับตัวที่3นะครับอุ้ยวันนี้ไวจริงๆนะครับ ตัวที่3เนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยก็มองเป็นเรียกว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเป็นอีกหนึ่ง ETF ที่ค่อนข้าง work นะครับก็คือตัว VT ครับ VT เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของ World Index นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนสังเกตเนี่ยคุณจะเห็นว่าตัวก้อนแรกเนี่ยนะครับ VOO SPY IVV เนี่ยก็เป็นเน้นลงทุนในหุ้นอเมริกานะครับถึงจะเป็น top 500 บริษัท ก็เป็น top 500 บริษัทของอเมริกาอยู่ดีนะครับถ้าเกิดนิวเคลียร์ลงตุ้มที่อเมริกาเนี่ยโอ้โหอันนี้ขี้แตกแน่นอนนะครับ SCHD เนี่ยผมเข้าไปดูไส้นะครับก็ยังหลักๆก็ยังเป็นอเมริกาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่ติดตามช่องเราเนี่ยบางทีคุณอาจจะได้ไอเดียของการขยายพอร์ตไปหลายๆประเทศมากขึ้นใช่ไหมอาจจะเป็น3ประเทศ4ประเทศ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยสถานการณ์โลกเนี่ยมันก็มีความแบบไม่ได้ เหมือนเมื่อก่อนเนอะเมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถพูดได้เต็มปากนะว่าเฮ้ยไม่มีใครมากล้าชนพี่ใหญ่อเมริกาแล้ววันนี้เนี่ยมันอาจจะเริ่มแบบ หรือว่าจะจีนอะไรอย่างนี้ไหมใช่ไหมบางคนเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะขยายพอร์ตไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้น ซึ่งแบบช่องเราอย่างเงี้ยเราก็จะขยายไปฝั่งจีนด้วย แล้วก็ไปฝั่งอินเดียใช่ไหมแต่ประเด็นเนี่ยก็คือไอ้หุ้นประเทศอื่นๆเนี่ยมันไปลงทุนเองค่อนข้างยากนะครับ เช่น ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะได้อยู่นะ อินเดียก็เริ่มยากละ จีนนี่ได้นะครับ สมมติแคนาดาอย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งยุโรปเนี่ยก็เริ่มเหนื่อยพอสมควรนะครับ เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ เยอรมันอะไรโอ้เริ่มยากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว VT เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ เพราะว่านโยบายของเขาเนี่ยมันคือการลงทุนแบบทั้งโลกนะครับ หรือที่เราเรียกว่า World Index นะครับ ซึ่งไอ้ World Index เนี่ยมันก็มีหลายตัวนะครับ บางตัวเนี่ยก็เน้นลงทุนในทุกประเทศ ยกเว้นอเมริกาก็มีนะครับ บางตัวเนี่ยก็เน้นลงทุนในประเทศที่เป็น emerging market นะครับ เช่นพวกเวียดนามอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไป way นั้น แต่ส่วน VT เนี่ยเท่าที่ผมไปดูอันนี้ผม โชว์ให้ดูนะครับว่าเขาไปลงทุนอะไรบ้าง เขาเนี่ยก็จะเน้นส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นอเมริกาอยู่นะครับ ประมาณสัก 60% กว่าๆ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ถือว่าถัวประเทศต่างๆในโลกเนี่ยค่อนข้างแฟร์พอสมควรนะครับ เช่นแคนาดา ญี่ปุ่น อินเดีย อะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ performance ย้อนหลังของเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดี เติบโตปีหนึ่งก็ประมาณสัก 8-90% นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูในฝั่งของค่าธรรมเนียมด้วยนะ เพราะว่าในพอมันเป็น World Index เนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยมันจะแพงกว่าตัวข้างบนนะครับ เพราะว่าบางบริษัทเนี่ยก็ถือโอกาสนี้เลยนะบอกว่าเฮ้ย World Index เนี่ยมันต้องใช้ความเหนื่อยใช้มันสมองนะครับ กว่าจะไปคัดบริษัทจากทั่วโลกมาได้ใช่ไหม ก็ขึ้นค่าธรรมเนียมเลยนะครับ บางเจ้าเนี่ยเก็บ 0.24% นะครับ ก็คือแพงกว่าเนี่ย 8 เท่านะครับ แพงกว่านี่ 4 เท่า เห็นไหม จากเมื่อก่อนเนี่ยคุณลงทุน 1 ล้านบาทเสีย 300 คุณมาลงทุนอันนี้เสีย 2,400 เนี่ย อุ้ยมันก็แพงอยู่ใช่ไหม แต่ส่วน VT เนี่ยเป็น World Index ที่ performance ดีนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกด้วยนะ ค่าธรรมเนียมของ VT เนี่ยอยู่ที่ 0.08 ครับ อ่ะเห็นไหมแพงกว่าตัวอื่นขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาอาจจะบอกว่าทำงานเหนื่อยขึ้น แต่ก็ยังถือว่าถูกอยู่นะ 0.08% แล้วก็ได้ปันผลด้วยนะครับ ประมาณปีละ 1.95% ครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย3ตัวนี้นะครับ มันก็แล้วแต่แล้วล่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบสไตล์ไหน ถ้าเกิดว่าคุณแบบชอบอเมริกามาก อยากแบบง่ายๆ สบายๆ choice แรกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ค่าธรรมเนียมถูก มีค่ากาแฟให้เรานิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการลงทุนแบบอยากมีเงินกระแสเงินสดใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะ สมมติว่าคุณอายุประมาณสัก 30 40 50 อยากมีเงินไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ย SCHD ก็เป็น choice ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากองทุนไหนที่จ่ายปันผลบ่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยใจนิ่งได้มากขึ้นเลยนะ บางทีเนี่ยกองทุนอย่างช่วงเนี้ยตลาดลงใช่ไหม เราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรตลาดลงแต่เรายังมีปันผล อันนี้มันก็จะมาช่วยคานกันได้ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่สนใจลงทุนในหุ้นสายปันผลเนี่ย อันนี้ก็เป็น starter pack ที่ค่อนข้างดีนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากซื้อตัวเดียวแล้วให้มัน balance ไปเลยเนี่ยแบบมีหลาย ๆ ประเทศรวมกันเนี่ย VT ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์มากกว่า 2 ตัวข้างบน แต่ก็จะแลกมากับค่าธรรมเนียมที่แพงขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีค่ากาแฟให้เรากินอยู่ดีเนาะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น 3 ตัวที่ค่อนข้างง่าย ๆ เข้าใจแบบไม่ได้ซับซ้อนมาก เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเผื่อเพื่อนๆ ศึกษาไปสักปี 2 ปีแล้วมา craft เป็นพอร์ตของตัวเองนะครับ ที่สำคัญเนี่ยพวกนี้ค่าธรรมเนียมถูกด้วย อันนี้สำคัญมากๆนะครับว่าถ้าเลือกได้นะครับ ต่อให้กองทุนแม่งจะดีแค่ไหนนะ ผมว่าเอาเริ่มต้นเนี่ยค่าธรรมเนียมอย่าเพิ่งแพงนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไปซื้อกองทุนที่แบบบริหารโดยสุดยอดผู้จัดการปีละ 20%ค่าธรรมเนียมปีละ 3%อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันก็ยังได้อยู่ใช่ไหม แต่เราก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะยัง perform หรือว่าทำงานได้ดีแบบนั้นอยู่ แต่ว่าสิ่งที่การันตีแน่ๆเนี่ยคือเราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแบบนี้ให้เขาทุกปีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะขายทิ้ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปขายทิ้งตอนหลังเนี่ย นอกจากเราจะโดนค่าธรรมเนียมที่บอบช้ำมานานแล้วเนี่ย เรายังต้องมาจ่ายภาษีให้กับรัฐของเราด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเลือกได้เนี่ยเก็บตังค์มาใช้เองเถอะนะครับ เราใช้กันเองเนี่ยแหละไม่ต้องไปแบ่งใครเยอะนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มต้นลงทุนหรือว่าลงทุนมานานแล้ว คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะไปเป็น choice ที่ดีของเพื่อนๆได้นะครับ และสำหรับใครเนี่ยที่สนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับ เหมือนเดิม ลองไปดู Dime ก็ได้นะครับ หรือว่าพวกกองทุนพวกนี้คุณจะไปสตาร์ทจากฝั่งไทยก็ได้จะกสิกรจะ SCB อะไรก็ได้ก็ตามสบายตามสะดวกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Dime ผ่านลิงก์ข้างล่างคลิปเราเนี่ยก็จะได้หุ้นฟรีของอเมริกาไปด้วย 50 บาท ก็สุ่มได้อะไรอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับ เห็นมีก่อนหน้านี้ได้ Amazon กับ Apple ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่สุ่มมาค่อนข้างโหดนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครสนใจข้อมูลเชิงลึกของหุ้นอเมริกาอะไรเงี้ยลองไปดูใน Investing Pro ได้นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับกับราคาที่ลดไป 70% ไปลองได้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ